สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาพูดคุยกันในหัวข้อการสร้างพื้นฐานทางเรขาคณิต โดยในหัวข้อแรกนะคะ คือการสร้างส่วนของเส้นตรงให้ยาวเท่ากับความยาวของส่วนของเส้นตรงที่กำหนดให้ค่ะ โดยในหัวข้อนี้นะคะ เราจะมีส่วนของเส้นตรงที่เป็นต้นฉบับนะคะ นั่นก็คือส่วนของเส้นตรง เอ บี ค่ะ ต่อมานะคะ เราต้องการที่จะสร้างส่วนของเส้นตรงเพิ่มขึ้นอีกหนึ่งเส้นนะคะ โดยเราต้องการที่จะให้มีความยาวเท่ากับส่วนของเส้นตรง เอ บี ค่ะ อันดับแรกนะคะ ก็จะกะระยะความยาวนะคะ มีความยาวพอประมาณค่ะ แล้วก็ตั้งชื่อส่วนของเส้นตรงนี้ว่าส่วนของเส้นตรง เอ็กซ์ แซด ค่ะ ต่อมานะคะ เราก็จะใช้วงเวียนค่ะ ในการวัดระยะความยาวของส่วนของเส้นตรง เอ บี ค่ะ โดยจะกางระยะวงเวียนนะคะ ให้มีความกว้างเท่ากับระยะความยาวของส่วนของเส้นตรง เอ บี ค่ะ เมื่อเราได้แล้วนะคะ เราก็จะนำวงเวียนนะคะ มามาร์กไว้ที่จุด X ค่ะ แล้วก็วาดเส้นโค้งนะคะ ให้ตัดผ่านส่วนของเส้นตรง เอ็กซ์ แซด ค่ะ เมื่อเราได้เส้นโค้งนะคะ ที่ตัดกับส่วนของเส้นตรง เอ็กซ์ แซด แล้วนะคะ เราก็จะได้จุดตัดนี้ค่ะ จุดตัดนี้เราจะตั้งชื่อว่าจุดตัด Y นะคะ และระยะระหว่าง X นะคะ ไปยังจุดตัด Y นะคะ ระยะนี้นี่เองค่ะ ที่จะมีความยาวเท่ากับส่วนของเส้นตรง เอ บี นั่นเองค่ะ ดังนั้นนะคะ เราก็จะสรุปได้ว่าส่วนของเส้นตรง เอ็กซ์ วาย นะคะ มีความยาวเท่ากับส่วนของเส้นตรง เอ บี นั่นเองค่ะ